สวัสดีนะครับ ไออยู่กับผมช่องโง่แกนะครับผมไอ้เหี้ย ไม่รู้อยู่กับแมปอะไรสัตว์ กูขอพูดง่ายๆ ให้รอดจากระเบิดนั่นแหละนะ จะเล่น คือการละเล่นของมันมันก็นะ กูขอพูดง่ายๆคือมันให้หนีระเบิดอะ ระวังเพื่อนที่มึงจะกวนส้นตีนมึงแล้วกันนะไอ้เหี้ย ตอนนี้กูไม่อยากพูดดังไอ้สัตว์แม่งข้างบ้านได้บังฆ่ากูแน่ ตอนนี้พร้อมอะ บายไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูจะกวนตีนกูจะกวนตีนไอ้สัตว์แม่งเอ้ย แย่งแบบซ่าโยนระเบิด เหยียบฐานแม่ง โยนระเบิดลูกบาสไป ไม่ใช่ดิลูก ลับบี้หรืออะไรไม่รู้กูช่างแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ถ้ากูหวังว่าจะไม่โดนระเบิดคือกูก็ดีไปนั่นไอ้สัตว์เอ้ย กูเสียวๆอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย นี่แม่ง อ๋อยังมึงขึ้นดิไอ้สัตว์ โยนแม่งไอ้สัตว์อ้าวเหี้ยแม่เรียนออก เงินติดสายเลือดอ้าวเหี้ยแม่กูติดลบแล้วเลือดกู ไอ้เวรเอ้ย กู โอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นี่ มึงแย่งกูไอ้สัส ไอ้สัสเอ้ยกูเจอรูบี้กูเจอรูบี้กูเจอรูบี้อ้าวยังไม่ใช่รูบี้ละกูเป็นแน่กูเห็นกูเห็น กูเห็นกูเห็นกูเห็น อ้าวเจ็ดแม่กูโดน skill ล็อก skill กูโดนล็อกไอ้เหี้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เรียน ตอนนี้ยังอีก36นาที ยัง36นาที กูต้องรีบหนีให้ได้30นาทีแล้ว เอาเลยเอาเลยเลย โอ้กอด ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่เล็บแม่เล็บแม่ ไอ้เหี้ยระเบิดเอ้า กูตายเพราะฉากนี่ตลอดเลย เว้ย แม่งรอบแรกแพ้ไปสัตว์กูตายเนี้ยกูตายเลยโง่ๆกูตายเลยแบบโง่ๆ กูขอซื้อ skill อ่ะ ไอ้เหี้ยมีแต่ skill นะแพง แฮ่แฮ่ ไอสัตว์เอ้ยมึงพร้อมยังมึงพร้อมยัง ระเบิดมาละ 3.95% ในการรอด น้ำแข็งไอสัตว์ โอ้โห กูเช็ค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  โอ้ มึงก็รุนแรงไปนะไอสัตว์ skill โดนล็อกเนี่ยไอ้เหี้ย ยังประมาณ กูเก็บไปแค่กูเก็บแม่งไอสัตว์50 บาท ฮะมันอ่านว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยแม่ โอ้ยเย็ดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดลงศพ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่ได้แดกไปแล้ว โอ้โห กูจะหนีไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เอ้ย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  กูขอชนะบ้างกูขอชนะบ้าง กูไม่น่าเก็บไอ้นั้นเลยไอ้สัตว์ ตายตายหมดตายหมด อู้แม่งไอ้สัตว์ โอ้กูไม่น่าตายเลยไอ้สัตว์ สุดยอด อย่าจะว่าไปคือไอ้พวกนี้มึงจะผ่านก็ยังดีไปก็นะ กูกระจอกเกินไปในการอัดคลิป ไอ้เหี้ยนี่มันก็ยิงครั้ง ยังเหลือประมาณอีก22 นาทีละ รอไม่นานรอไม่นาน มันไส้ว่ากูจะระเบิดไม่ดีกว่า ใกล้จะหมดเวลาละ แม็กเพลเยอร์ โอ้ยเหี้ย มาในรอบต่อไปแล้วกัน 3.05 นาที ไอ้ซ่าไปต้องรีบหนีก่อนใช่ไหมดี แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย กูเปิดเสียงได้ไหมเนี่ยไม่เปิดเสียงไม่ค่อยดีเลยว่ะ โอ้โห โยนแม่ง โอ้ยไอ้สัส กูเจอเกาะและไอ้สัตว์ ก็ตอนนี้ยังประมาณอีก32นาทีนะครับผม คือกูต้องหนีให้ได้ไอ้สัตว์ ผ่านปุ๊บนะกูก็จะไปอัดคลิปก็ได้นะ แต่กูยังไม่คิดออกอ่ะเฮ้ยโปรโมทช่องกูอัดคลิปนี้ก่อนกูไม่มีอะไรเล่นอ่ะ เฮ้ย เอาเลือดแม่งสัตว์ ขากู115เลือด ตอนนี้ยังอีก25นาที กูขึ้นหน่อยดิกูขึ้น โอ้ยเหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ย ไปละ แค่นิดเดียวกูก็จะผ่านแล้วไอ้สัตว์ นิดเดียวแล้ว หนึ่ง โอเค กูได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย เออ กูได้122บาทเลยก็ตามนั้นนะ เออ ก็กลายเป็นไปยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องจากก่อน